สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์ รังสีพิพัฒน์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ปกครองท้องถิ่นกลุ่มหนึ่ง รหัส 6712405140 ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสำนักงานเทศบาลหัวรอครับ ประวัติความเป็นมานะครับ ราษฎรส่วนมากในตำบลหัวรอเป็นคนท้องถิ่น แต่ก่อนพื้นที่รวมกับตำบลพยุมพล โดยมีชื่อตำบลวัดตาล ต่อมาแยกเป็นสองตำบล โดยอาศัยแม่น้ำน่านเป็นเส้นแบ่งเขตตำบล โดยที่ตำบลหัวรออยู่ฝั่งตะวันออก ตำบลพยุมพลอยู่ฝั่งตะวันตก ตั้งชื่อว่าหัวรอ เนื่องจากหมู่ที่ 4 บ้านตาขาวหาย ซึ่งมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน มีสถานที่แห่งหนึ่ง แม่น้ำไหลโค้ง กัดเซาะตลิ่ง ชาวบ้านจึงนำเสามาปักดินริมตลิ่ง เสาไม้นี้ เรียกตามภาษาพื้นบ้านว่าหลักลอหรือเสาลอ และเรียกชื่อบ้านว่าบ้านศีรษะลอ ซึ่งจะยังคงปรากฏอยู่ในโฉนดที่ดินฉบับเก่าๆ ต่อมาเรียกสั้นๆว่าหัวรอ เมื่อแยกเขตตำบลใหม่เลยใช้ชื่อว่าตำบลหัวรอ ประวัติเทศบาลตำบลหัวรอ เทศบาลตำบลหัวรอ อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ได้รับการจัดตั้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นเทศบาลตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2554 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2554 จำนวนบุคลากรทั้งหมด และในแต่ละฝ่ายงาน มีบุคลากรทั้งสิ้น 53 คน ฝ่ายงานมีดังนี้ ปลัดเทศบาล 1 คน รองปลัดเทศบาล 1 คน สำนักงานปลัดเทศบาล 1 คน ฝ่ายอำนวยการ 24 คน ฝ่ายรักษาความสงบ 26 คน รายละเอียดการประกาศรับสมัครพนักงานของสำนักงานเทศบาลหัวรอ ผู้ที่จบการศึกษาด้านรัฐประศาสนศาสตร์ สามารถทำงานในหน่วยงานในเทศบาลในตำแหน่งต่างๆ ได้หลายด้าน เนื่องจากความรู้ด้านการบริหารภาครัฐและการจัดการองค์กรสาธารณะ โดยตำแหน่งที่เกี่ยวข้องในเทศบาลได้แก่ 1. นักบริหารงานทั่วไป 2. นักวิเคราะห์นโยบายและแผน 3. นักทรัพยากรบุคคล 4. นักจัดการงานทะเบียนและบัตร 5. นักพัฒนาชุมชน 6. นักบริหารงานการคลัง นักการเงินการคลัง 7. ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง เช่น ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกอง